สวัสดีนะครับนักศึกษาปวช นะครับหรือเทียบเท่านะครับผมของทางกศนอำเภอเพญนะครับ หลายๆท่านนะฮะก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตา ผมอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมทำงานที่นี่นะครับผมชื่อธีรพงศ์นันทชัยนะครับหรือว่าชื่อเล่นว่าครูบอมนะครับก็วันนี้เรามาในนามของวิทยาลัยสันตพลนะครับซึ่งมาทำ วิดีโอสื่อการสอนนะครับในโครงการนะครับฝึกอบรมการใช้โปรแกรมประมวลผลคำนะฮะหรือว่า MS Word 2007 นะครับผมเดี๋ยวจะให้ ผู้ร่วมทีมของผมเนี่ยทีมของผมเดี๋ยวได้แนะนำตัวทีละคนนะครับเริ่มจากทางขวาก่อนนะครับ
ครับผมชื่อนายสุรัตน์พีผ่องนะครับผมครับจากสาขามัลติมีเดีย
ค่ะ นางสาวพรพนกรแก้วเกตคำค่ะ สาขามัลติมีเดีย
ชื่อขวัญชัยอารัมภาสาขามัลติมีเดีย
ครับนั่นก็คือทีมงานนะในการจัดทำโครงการครั้งนี้นะครับผมโดยมีอาจารย์ธำรงชาตินะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสาขาของ สาขามัลติมีเดียแอนด์แอนิเมชันนะครับ ของวิทยาลัยสันตพลนะครับผมแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ ให้ข้อคิดเห็นหรือว่าให้การประเมินนะครับก็คืออาจารย์จีนตานะครับอารามพระนะครับผมซึ่ง ท่านเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้ว ก็จะเอาผลสัมฤทธิ์ต่างๆเนี่ยไปให้ท่านได้ประเมิน นะครับเพื่อรับรองโครงการนี้นะครับผม เดี๋ยว ทราบไหมครับว่า โปรแกรมประมวลผลคำเนี่ยเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการ อบรมนะคะ เราขอแจกแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ เพื่อให้เป็นการวัดระดับความเข้าใจของแต่ละบุคคลนะคะ
นะครับทราบไหมครับว่าโปรแกรมประมวลผลคำนี้เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับอะไรฮะ
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบเนาะเดี๋ยวทำ pre-test ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะได้ดูผลสัมฤทธิ์ระหว่างที่ ก่อนเรียนนะครับที่เราบอกว่ายังไม่ทราบเนี่ยแล้วก็เมื่อรู้แล้วเมื่อทราบแล้วนะครับหลัง เรียนเนี่ย post-test ออกมาคะแนน จะมากน้อยกว่ากันแค่ไหนนะครับ ผมให้เวลา5นาทีนะครับในการทำ post-test 10 ข้อนะครับผม เราจะได้รู้ระดับว่าผลสัมฤทธิ์ของเราเนี่ยหลังที่เรียนแล้วเนี่ย เรามีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับผม เสร็จยังครับ เดี๋ยวพี่ ทีมงานนะครับช่วยเก็บ โปรเจกต์เลยครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาเข้าเนื้อหานะครับในเรื่องของโปรแกรมประมวลผลคำนะครับโปรแกรมประมวลผลคำเนี่ยเป็นโปรแกรม เกี่ยวกับเอกสารนะครับ จุดประสงค์นะครับ ในการทำโครงการนี้ก็เพื่อที่จะให้มีการฝึกอบรมแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับผม ครับจากนาทีนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของโปรแกรมนะครับว่า
กากบาทปุ่มสี
หน้าตาของโปรแกรม Microsoft Word หรือว่าโปรแกรมประมวลผลคำเนี่ย เป็นมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจอะไรนะครับถามทีมงานได้นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานได้ช่วยนะครับผม ทีนี้
แม่ตามจอเลยครับผมแต่เป็นที่จอเลย
นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนเมาส์นะครับไปที่ปุ่ม Start รู้จักปุ่ม Start ไหม รู้ไหมครับ
ปุ่มที่อยู่ด้านล่าง
ปุ่มที่อยู่ด้านล่างสุดซ้ายมือของตัวเองนะครับ
มุมจอครับผมนั่นซ้าย
เห็นไหมฮะ
นะครับผมนะครับ ครับผม
คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันจะมาหน้าตาแบบนี้เห็นไหมฮะดูหน้าจอผมก็ได้
ครับผม ซ้ายครับผม
ขึ้นแล้วมาที่ All Program ครับตรงนี้เห็นไหม
ครับแม่
ตรงแถบสีน้ำเงินเนี่ย
คลิกนิดนึงค่ะ
All Program ก็จะเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับอะไรนะคลิกไหมครับผมคลิกไหม
ขึ้นมาอย่างนี้แล้วหาคำว่า Microsoft Office ครับผม
ตัว M
แม่เลื่อนมาครับเลื่อนมาเลื่อนมา
เลื่อนมา
เลื่อนหาเลยฮะ
ครับเลื่อน
มันมี
ของผมเจอแล้วนะครับ
ขึ้น คลิกไหมครับผมแม่เลื่อน
คลิกหนึ่งครั้งค่ะ
ถ้าคลิกดูก็ได้
ออกเลย
คลิกตรงคำว่า Microsoft Office หนึ่งครั้งครับ
แม่เดินดู
ครับผมมันจะมีคลิกหนึ่งเทื่อครับคลิกสองเทื่อ
ถ้าเห็นแล้ว คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับที่
คลิก
Microsoft Office
คลิก
Word 2007 นะฮะทีนี้นะครับผม
กะว่าเหมือน
เราจะมารู้จักกับโปรแกรมนี้ครับ Microsoft Word นะฮะตัวแรกนะที่จะ ให้รู้จักนะครับก็คือ Title Bar นะครับตรง Title Bar เนี่ยข้างบนนะจะเห็นข้างบนเห็นไหมฮะ
ผมได้ดู
เห็นเมาส์ผมไหม
เย็น
นี่ตรงนี้ครับตรงแถบสีน้ำเงินนะข้างบนสุดเลยเห็นไหมครับแถบนี้ทั้งหมดนะเขาเรียกว่า
ข้างบนนี่ค่ะข้างบนสุดค่ะ ค่ะ title bar ค่ะ
Title Bar นะครับเห็นไหมฮะ
รอ
นะไม่เข้าใจถามนะครับแล้วทีนี้จะสังเกตว่าตรง Title Bar เนี่ย มันจะมีที่อยู่ตรงกลางมีตัวหนังสืออยู่ตรงกลางเห็นไหมครับตัวข้างหน้านะครับเป็น Document 1 ใช่ไหมครับ Document 1 นะครับแล้วก็ หลังคำว่า Document 1 ก็จะมีคำว่า Microsoft Word เห็นไหมฮะไม่เป็นไรครับก็เห็นดูหน้าจอของตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็ดูหน้าจอ ที่อยู่ตรงนี้ประกอบไปด้วยกันนะครับผม ตรง Title Bar นะครับตรงนี้นะครับเขาจะบอกสถานะของโปรแกรมที่เราใช้อยู่นะครับเห็นไหม Microsoft Word เห็นไหมครับเรากำลังใช้โปรแกรม Microsoft Word อยู่ใช่ไหมนะครับมันก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้เรากำลังใช้ Microsoft Word อยู่นะครับทีนี้ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย Document มันมาจากไหนนะครับ คำว่า Document 1 นะครับมันก็จะเป็นชื่อเอกสาร นะครับซึ่งยังไม่มีการตั้งชื่อ นั่นเองนะครับ หมายถึงว่าการเปิดโปรแกรมใหม่ขึ้นมาโปรแกรมมันจะตั้งชื่อว่าเป็น document
เรา ต้องให้แฟนไปหาแฟนแล้วแฟนกลับ
1 เดี๋ยวจะพาเซฟนะฮะ พอเซฟออกมาเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าไอ้ตรง document 1เนี่ยมันจะเปลี่ยนชื่อว่าเป็นชื่ออะไร
มันจะติด
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถัดมาครับ
ให้ซูมดูตรงนี้เลย
แถบที่ 2 เห็นตรงนี้ไหมครับ
แผน เราจะได้ชี้
ที่มีหน้าแรกแทรกเค้าโครงกระดาษอ้างอิง
ไม่เป็นไร จะเริ่ม
นี่ครับนี้เลยครับผมครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
ตัวนี้ทั้งมือ
เห็นนะหรือว่าเครื่องใครเป็นภาษาอังกฤษฮะ มีไหม เป็นภาษาไทยหมดเนาะ
เจ้าซูมไปตรง
นะครับแถบนี้นะครับเรียกว่า menu bar
นะครับ
menu bar นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ
แบบนี้ครับ
menu bar ก็จะทำหน้าที่เก็บเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
หน้าแรก
ที่เอาไว้ใช้งานกับ เอกสารของเรานะ อย่างเป็นหมวดหมู่ นะครับ เราอธิบายกันง่ายๆนะครับ ส่วนที่3นะครับ ก็คือ toolbar หรือแถบเครื่องมือนะครับ ก็คืออยู่ที่มันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ฮะ จะอยู่ข้างล่าง menu bar เห็นไหมฮะมันจะมีจุดสังเกตง่ายๆ
ไปเรียน อีกแล้ว
นะครับ ก็เหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมให้สังเกตก็คือว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดถูกไหม มันห่างมันอะไร ถ้าเกิดว่ามันห่างผิดปกติมันไม่เหมือนแถวอื่น
อันนี้ยากกว่าครับ
ก็สามารถที่จะทำไงฮะเข้าไปที่
แต่ถ้าเนี่ย ยากง่าย
เมนู เค้าโครงหน้ากระดาษแล้วก็เข้าไปปรับตรง ในระยะห่างได้นะครับเอาทีนี้มาดูถัดมานะครับ ทีนี้
ตอนนี้ความรู้บ้าน
เมื่อกี้ผมบอกว่าจะสอนตัวทึบใช่ไหม
เพราะว่าเราเห็น
ตรงกลางนะครับอ่ะ
ก็นั่นแหละ
พิมพ์ อะไรก็ได้ครับขึ้นมา
ต่อเลย ก็อาจจะเริ่ม
นะฮะเดี๋ยวจะมีการแทรกตารางนะครับ แทรกภาพนะครับ แล้วก็ข้อความศิลป์อีกนะอีก 3 ตัวไม่ยากไม่ยาก โอเคนะครับ พิมพ์ยังครับ พิมพ์ยัง
แล้ว
ไม่เป็นไร
นะ พิมพ์แล้วนะครับ พิมพ์แล้วนะ ทีนี้ผมจะทำให้ ตัวหนังสือเนี่ยของผมเป็นตัวหนา นะครับ ผมก็จะ คลิกเมาส์นะครับ เลื่อนเมาส์เห็นสังเกตเมาส์ผมนะ
ในเปลี่ยนตัวหนังสือครับ
คลิกเมาส์คลิกซ้ายนะครับค้างไว้แล้วก็ผมก็จะ black เมาส์นะครับ
ไป หน้าแรกครับผม หน้าแรก
คำว่า black คืออะไร
ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ค่ะผม
ให้มันเกินแถบ
ลาก
ค่ะโอเค
ลูกศร
โอเคนะครับ
แบบนี้ครับผม
ทีนี้ลองคลิกพวกนี้ดูครับ พอคลุมดำเสร็จแล้ว
ถ้าเขาต้องการเปลี่ยน
ถ้าเขาออกเขากับ
นี่ มีใครยังไม่ได้บ้างยกมือ
เห็นไหมคลิกค้าง
นะทำตามผมนะ อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะครับทีนี้
มันจะขีดใต้
ลากแล้วก็
นะครับแล้ว
ตัวหนาผมบอกอยากจะใส่สีเข้าไปด้วย
คลิกเลย คลิกตัวหนาครั้งหนึ่ง
นะฮะใส่สีตัวอักษรเพื่อให้ความน่าสนใจมันมีมากขึ้นนะครับ
เวลาเราไม่ได้คลิกเรา คลิก
ผมก็ทำเหมือนเดิม
คลิก
คลิกปุ๊บจะเปลี่ยนเลย
คลิกเนี่ยมันปุ่มมันก็ออก
นะครับ คลุมดำแล้วก็มาเลือกเนี่ยไอตัวเนี้ยเห็นไหม ผมชอบสีไหนผมก็จะใส่ลงไป
ลองคลุมดำ
นี่ขีดใต้พอ
อย่างเช่นว่าผมเอาสีอะไรอ่ะ
เลือกสี
ผมเอาสีแดงนี่แหละ
ครับ
เด่นดีนะครับ
ต้องคลุมตัวหนังสือก่อน
ขีดใต้พอ
ตัวหนังสือผมเป็นสีแดงแล้วนะเป็นไงฮะ
มันจะเปลี่ยนเมื่อ เราเห็นครับ
สีแดงยัง เป็นสียังครับ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วนะครับ กระบวนการนี้กระบวนท่านี้เราผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
สีได้ครับ
ทีนี้
บ่ได้
เรามาแทรกรูปภาพกันดีกว่า
ครับได้เยอะตอนนี้คลิก
มาแทรกรูปภาพกันดีกว่า
คลิกมันได้
นะฮะ
นะครับ
Enter ลงมาครับปึ๊บ Enter ลงมา Enter แล้วนะครับ ทีนี้ไปที่เมนูแทรกครับ
ผมสิพาแม่แยกรูปภาพ
คำว่าแทรก
ไปที่เมนูแทรก ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ
รูปภาพในคอมน่ะมาใส่ตัวนี้
แถบเครื่องมือตรงนี้จะมีคำว่ารูปภาพอยู่
ใส่เราคือใช้ได้ของนี่
รูปภาพครับ
เห็นไหมฮะ
ภาพ
เอามาใส่น้ำตัวหนังสือกัน
มันจะ รูปภาพนะครับจะมีอยู่2อย่างนะฮะก็คือภาพที่มากับโปรแกรมกับภาพที่อยู่ในเครื่องของเรา
เราตั้งใจมากเกี่ยวกับการทำผลงานชิ้นนี้นะคะ เพื่อหนึ่งก็คือชื่อเสียงของทางวิทยาลัยเอง แล้วเป็นผลงานเกี่ยวกับการสอบปลายภาคของพวกเราเองค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ได้แต่บอกว่าความยินดีค่ะ แล้วหวังว่าเราจะได้กลับมาอีกในอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นครูหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ค่ะหวังเพราะว่าที่นี่น่ารักทุกคนค่ะ ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วตั้งแต่ข้าวแล้วค่ะเพิ่งไปกินข้าวมาอิ่มแล้วค่ะ
ครับ
ก็เลยมาสอนต่อค่ะ ยังไงคะยังไงนะคะตาก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ